ตั้งแต่เด็กหนุ่มถึงชายชาตรีวัยฉกรรจ์ในสมัยก่อน กับพวกเครื่องรางของขลังหรือวิชาอาคม รวมทั้งเรื่องของเลขยันต์อักขระรูปลายต่างๆ เป็นเรื่องที่ต้องเสาะแสวงหาเรียนรู้มาใส่ตัว ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีไว้ใช้หรือไม่ได้ใช้ แต่มันเหมือนเป็นสิ่งที่ว่าชายชาตรีทุกคนต้องมีกัน มีหมออาคมที่ชาวบ้านมักจะเรียกแกติดปากว่าอาจารย์เสือ ซึ่งอันที่จริงแกก็มีชื่อของแกอยู่ แต่ว่าชาวบ้านได้ลืมเลือนกันไปหมดแล้ว เพราะว่าอาจารย์เสือแกจะเก่งในเรื่องการปลุกเสกเครื่องรางประเภทเสือ จึงเรียกกันตามที่คนส่วนใหญ่สมัยนั้นรู้จักและเรียกกันง่ายๆ และเครื่องรางของขลังประเภทเสือที่แกปลุกเสกจะมีความเข้มขลังมากกว่าอาจารย์หลายๆท่าน หรือหลายๆสำนักที่สร้างมันขึ้นมา ที่แม้จะสร้างเครื่องรางประเภทเดียวกันก็ตาม เพราะวิชาอาคมของแกได้รับการถ่ายทอดมาจากอาจารย์หลายๆท่าน ทั้งทางสายดำและสายขาวที่เก่งเฉพาะด้านเกี่ยวกับเสือโดยเฉพาะ เมื่อวิชาทั้งหมดมารวมอยู่ที่ตัวของอาจารย์เสือเพียงคนเดียว มันก็เลยมีความเข้มขลังมากกว่าใคร หลายสิบปีผ่านมาได้สั่งสอนถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ไปเพียงไม่กี่คนเท่านั้น เพราะแกต้องเลือกเอาเด็กหนุ่มที่สามารถจะนำเอาวิชาของแกที่ได้รับถ่ายทอดให้แล้วไปใช้ได้อย่างมีคุณธรรม ไม่เบียดเบียนหรือว่าสร้างความเดือดร้อนรังแกผู้อื่น เพราะมันเป็นวิชาที่ผนวกเข้าด้วยกันด้วยไสย์ดำและสายขาว ด้วยความที่วิชาของแกมีความเข้มขลังมากกว่าใคร จึงมีทั้งด้านดีและด้านร้ายพอๆกัน หากว่าใช้ไปในทางที่ถูกต้อง ในจำนวนลูกศิษย์ไม่กี่คนที่ได้วิชาไปจากแก ล้วนแต่เป็นคนต่างถิ่นแดนไกล ที่มาจากเหนือบ้างใต้บ้างตะวันออกบ้าง ที่ต้องมากินอยู่ปรนนิบัติอาจารย์เสือ เพื่อต้องการอยากจะได้วิชากลับไป ทุกคนล้วนแต่มีความอดทนมุ่งมั่น ทำให้อาจารย์เสือเห็นถึงว่าใครสมควรจะได้วิชาไป ผิดกับเด็กหนุ่มหรือว่าชายฉกรรจ์ที่อยู่หมู่บ้านหรือตำบลละแวกใกล้เคียงกันกับแกอีกหลายคน ที่ต่างก็วนเวียนแวะเข้ามาขอร่ำเรียนวิชา ไปไปมามาอยู่นาน เมื่อเห็นว่าวิชาได้ยากเย็นมากนัก ก็ไม่พากันกลับมาอีก หันไปร่ำเรียนวิชาอื่นๆ กับอาจารย์อีกหลายๆท่านแทน แต่ก็ยังมีหนึ่งคนที่ได้วิชาไปจนหมดสิ้น มุ่งมั่นถึงขนาดมาอยู่กินร่วมกับอีกหลายๆคนที่มาจากแดนไกล แถมอยู่มานานมากกว่าด้วยซ้ำ ด้วยความอดทนไม่มีพร่ำบ่น กว่าจะได้ความเชื่อใจและถ่ายทอดวิชาให้ ก็ไล่ๆกันกับคนอื่นๆ เพราะว่าเด็กหนุ่มผู้นี้ให้ความนับถือและเชื่อใจอาจารย์เสือมาตั้งแต่เด็กๆ ถึงความเข้มขลังของวิชาอาคมและเครื่องรางของขลังของแกเป็นอย่างดี ซึ่งก็คงจะไม่มีโอกาสได้ไปร่ำเรียนวิชาที่ไหนได้อีกมากกว่านี้ ซึ่งนั่นก็คือทิดจอม เด็กหนุ่มที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านของอาจารย์เสือไปเกือบยี่สิบกิโล หลังจากที่ได้วิชาอาคมไปก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนกับเด็กหนุ่มทั่วๆไป แต่ไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร ตามคำสอนของครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นอาจารย์เสือ ผ่านไปหลายปีก็เลิกเที่ยวเตร่หันไปช่วยพ่อแม่ทำมาหากินด้วยการสืบทอดอาชีพหลักๆของพ่อก็คือการเป็นพรานล่าสัตว์ ได้เห็นและรับฟังเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับสัตว์ป่ามาตั้งแต่สมัยเด็กๆก็เลยไม่ได้เป็นเรื่องยากเย็นมากนักที่จะเข้าป่าไปล่าสัตว์เพียงคนเดียวได้หลังจากที่ตามพ่อเข้าไปล่าสัตว์เพียงไม่กี่เดือนตัวของทิดจอมเองก็ไม่เคยได้มีโอกาสได้กลับไปเยี่ยมเยียนอาจารย์เสืออีกเลยแม้จะอยู่ไม่ได้ไกลกันมากนักเหมือนว่าตัดขาดจากกันไปเลยหลังจากที่ได้วิชาอาคมมายิ่งเมื่อช่วงหลังๆที่ได้ยึดอาชีพเป็นพรานเต็มตัวก็ยิ่งเหมือนว่าชีวิตจะยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าทำผิดพลาดอะไรหลังจากที่ยึดอาชีพเป็นพรานต่อจากพ่อได้ไม่ถึงสามปีพ่อก็มาด่วนตายจากไปอย่างกระทันหันทั้งที่ยังแข็งแรงกระฉับกระเฉงไม่มีโรคไม่มีภัยด้วยซ้ำ พ่อตายไปไม่ถึงปีแม่ก็มาตายตามไปอีกทั้งที่ก็แข็งแรงด้วยกันทั้งคู่และร่างกายก็ไม่ได้แก่เฒ่าถึงขนาดว่าจะไปไหนมาไหนไม่ได้พอเหลือตัวคนเดียวทิดจอมก็กลายเป็นคนคิดมากซึมเศร้าเหมือนชีวิตไม่รู้จะอยู่ไปเพื่อใครลูกเมียก็ยังไม่ทันจะมีอายุอานามก็ปาเข้าไปสามสิบกว่าเข้าไปแล้วเพื่อนฝูงก็ยิ่งห่างหายไปมีครอบครัวทำมาหากินกันหมด ช่วงหลังๆเข้าป่าไปสี่ห้าวันถึงจะกลับออกมาทีไม่มีใครรู้ว่าช่วงเวลานั้นทิดจอมเข้าไปทำอะไรอยู่ในป่าเรื่องที่มีชาวบ้านรู้ว่าทิดจอมได้วิชาอาคมมาจากอาจารย์เสือก็มีหลายคนที่รู้และยังมีคนที่อยากจะลองวิชาอาคมด้วยตั้งแต่สมัยหนุ่มๆมาแล้วจนป่านนี้ก็ยังมีความคิดแบบนั้นอยู่เพราะเรื่องวิชาอาคมต่างกันล่ำลือกันไปทั่วถึงความเข้มขลังแม้แต่เครื่องรางของอาจารย์เสือทุกชิ้นใครๆก็อยากจะมีไว้ครอบครองด้วยกันทั้งนั้นแต่ว่าหลายปีหลังจากนั้นมาอาจารย์เสือแกก็ไม่ได้ปลุกเสกหรือว่าสร้างเครื่องรางของขลังขึ้นมาให้ใครอีกเลยและคงจะไม่มีใครกล้าไปลองดีกับอาจารย์เสือแน่ ก็เลยคิดอยากจะลองดีกับทิดจอมซึ่งเป็นลูกศิษย์จะดีกว่าสู้ได้ไม่ได้ก็คงจะไม่บาดเจ็บหรือว่าเสียหายอะไรมากหลายครั้งหลายหนที่ทิดจอมเข้าป่าไปล่าสัตว์ก็หาโอกาสอยู่แต่ก็ไม่เหมาะสักทีจนหลังจากที่พ่อแม่ของทิดจอมตายไปทิดจอมก็ดูจะซึมเศร้าไปด้วยวิชาอาคมก็คงจะไม่ค่อยได้ใช้หรือไม่ก็อาจจะลืมเลือนหรือว่าเสื่อมไปแล้วก็ได้หากว่าสามารถจะเอาชนะทิดจอมได้ตนก็จะกลายเป็นที่นับถือไปจนทั่วซึ่งนั่นมันเป็นเรื่องที่พึงปรารถนาของชายชาตรีทั่วไปในสมัยนั้นจะทำอะไรใครๆก็นับหน้าถือตาด้วยความที่เป็นพรานเหมือนๆกันแต่ไม่เคยรู้ว่าทิดจอมเข้าป่าไปที่ใดเพราะเมื่อตามเข้าป่าไปทีไรเป็นต้องคลาดกันทุกทีไม่รู้ว่าทิดจอมใช้อาคมกำบังตนไว้หรือไม่เมื่อได้โอกาสจึงเข้าไปดักรออยู่ที่กลางป่าลึกประมาณช่วงกิโลกว่าๆพอยังไงทิดจอมก็ต้องผ่านเข้าไปทางนั้นแน่ก่อนจะแยกไปป่าด้านใดด้านหนึ่งที่ต้องการเมื่อถึงเวลาทิดจอมก็แบกปืนเข้าไปถึงผู้ที่ดักรออยู่แล้วก็ซัดเปี้ยงเข้าให้โดยปืนลูกซองคู่กายและกระสุนที่ลงอาคมเตรียมไว้ทิดจอมไม่ทันได้ตั้งตัวถูกกระสุนอาคมยิงเข้าไปก็ล้มคว่ำลงไปกับพื้นนอนดิ้นพล่านบิดไปบิดมาด้วยอาการจุกเสียดที่เกิดจากแรงประทะของกระสุน ตาผุยพรานรุ่นพี่คนที่ยิงนั่นก็คิดว่ากระสุนอาคมของตนเองคงจะใช้ได้ผลวิชาอาคมของทิดจอมที่ได้ร่ำเรียนมาจากอาจารย์เสือคงจะไม่เท่าไหร่ถึงได้นอนบิดไปบิดมาดิ้นพล่านแบบนั้นและคิดว่าทิดจอมคงจะไม่มีทางรอดจากอาการบาดเจ็บด้วยพิษของกระสุนอาคมอาจจะตายในเวลาไม่นานมากนักก็เลยคิดจะหนีไปก่อนเพราะเกรงว่าจะมีคนมาเห็นเข้าสายตาของทิดจอมจ้องมองร่างที่ย่องหนีออกไปที่อยู่ห่างออกไปราวสักสิบกว่าวาสายตาที่มองด้วยความอาฆาตแค้นเพราะไม่เคยมีใครมาทำกับตนแบบนั้นมาก่อนและทิดจอมเองก็ไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนหรือไปทำอะไรให้กับใครด้วยอารมณ์ซึมเศร้าถูกกระตุ้นให้พลุ่งพล่านด้วยความเดือดดาลโมโหเหมือนต้องการที่จะหาที่ระบายมันออกไปลุกพรวดพลาดกระโจนตามร่างของตาผุยไปตาผุยที่ย่องหนีออกไปโดยที่ไม่ทันได้ระวังตัวก็ถูกร่างของทิดจอมที่ตอนนี้ไม่ใช่คนเหมือนเดิมแล้วแต่ว่าได้กลายเป็นเสือสมิงเต็มตัวไปแล้วด้วยวิชาอาคมที่ร่ำเรียนมาด้วยวิชาเสือล้วนๆทั้งไสย์ดำและไสขาวซึ่งก็คงจะควบคุมตัวเองไว้ไม่ได้เช่นเดียวกันร่างของตาผุยถูกเสือสมิงทิดจอมกัดฉีกกระชากออกมาเป็นชิ้นๆอย่างน่าสยดสยองนอนคว่ำหน้าลงไปกับพื้นทั้งที่ไม่เห็นด้วยซ้ำว่าทิดจอมได้กลายเป็นเสือสมิงไปแล้วแหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดอย่างโหยหวนดังไปทั่วทั้งป่าละแวกนั้นครู่เดียวก็เงียบสนิทไปเสียงที่แหกปากร้องลั่นของตาผุยดังไปเข้าหูของอาจารย์เสือที่ไม่รู้ว่าจะเป็นด้วยความบังเอิญหรือว่าชะตาของตาผุยและทิดจอมอาจารย์เสือกลับมาจากธุระที่หมู่บ้านของลูกศิษย์ที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้ความนับถือแกมานานและจะไปมาหาสู่กันเรื่อยมาต่างฝ่ายต่างก็ผลัดเปลี่ยนไปเยี่ยมเยียนซึ่งกันและกันบ่อยๆถึงคราวที่อาจารย์เสือแกได้ไปเยี่ยมเยียนเข้าพอดีและรู้ว่าเป็นเสียงที่ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ในป่ามีชาวบ้านหรือว่าพรานถูกสัตว์ป่าฆ่าตายเป็นประจำถ้าเป็นเช่นนั้นก็อาจจะพอช่วยอะไรได้บ้างรีบสาวเท้าเข้าไปฝั่งที่มีเสียงร้องเมื่อคู่ก็ไปเจอเข้ากับร่างเสือลายพาดกรกำลังกัดฉีกเนื้อหนังของใครบางคนอยู่เมื่อเห็นว่าเหยื่อตายไปแล้วก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้ทำได้เพียงออกไปบอกข่าวกับชาวบ้านคนล่าสัตว์บางครั้งสัตว์ก็ล่าคนซึ่งมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาและเป็นวิถีของธรรมชาติตายแล้วก็เอาร่างไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีก็เท่านั้นจึงหันหลังกลับ แต่ว่าเสือสมิงทิดจอมดันหันเข้าไปเห็นพอดีและมันก็คงจะไม่ปล่อยให้ใครหนีรอดไปได้จากบริเวณนั้นแน่ละจากเหยื่อก็กระโจนเข้าใส่อาจารย์เสือทางด้านหลังซึ่งหากว่าเป็นคนอื่นก็คงจะกลายเป็นเหยื่อให้มันได้ง่ายๆแต่กับอาจารย์เสือคมเขี้ยวและกรงเล็บของมันกลับไม่ได้ระคายผิวของอาจารย์เสือแม้แต่น้อยแถมยังถูกอาจารย์เสือหันกลับมาฟาดเข้าด้วยตะพดเข้าที่หัวเต็มแรงเหมือนถูกทุบด้วยกระบองเหล็กร่างเสือสมิงถึงกับฟุบนอนลงไปกับพื้นก่อนจะลุกพรวดถอยหลังกรูดด้วยความตกใจ ยังไม่แน่ใจว่าร่างที่ยืนอยู่ใช่อาจารย์เสือหรือไม่หรือไม่ก็คงจะจำไม่ได้แล้วแต่ด้วยอารมณ์โมโหที่ยังพลุ่งพล่านอยู่และด้วยสาเหตุใดก็ตามเรื่องจำอาจารย์เสือได้ไม่ได้ก็คงไม่สำคัญแล้วพลุ่งพรวดเข้าไปหาอาจารย์เสืออีกครั้งทั้งที่คงจะรู้ตัวอยู่บ้างว่าคงจะสู้ไม้ตะพดนั่นไม่ได้ก็เลยถูกไม้ตะพดฟาดสวนกระเด็นออกไปอีกครั้งจนได้อาจารย์เสือต้องการเพียงแค่จะสั่งสอนให้มันกลัวหรือว่าหนีไปหากว่าเป็นเสือป่าทั่วๆไปก็คงจะตกใจหนีไปแล้วแต่นี่มันกลับพุ่งกระโจนเข้าใส่อีกไม่มีทีท่าว่าจะกลัวแม้แต่น้อย อาจารย์เสือก็เลยเข้าใจว่ามันคงจะไม่ใช่เสือธรรมดาแน่ๆอาจจะเป็นเสือสมิงที่เกิดจากการที่กินคนเข้าไปหรือไม่ก็เป็นคนที่มีวิชาอาคมผู้ใดผู้หนึ่งก็เลยตัดสินใจจะสยบหรือไม่ก็ฆ่ามันให้ตายเสียจะได้ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนหรือว่าฆ่าใครตายได้อีกเสือสมิงทิดจอมเองก็คิดว่าคงจะไม่มีทางที่ตนจะสู้ไม่ได้ทั้งที่ก็โดนฟาดไปถึงสองครั้งสามครั้งเหมือนคิดจะปลอบใจตัวเองโดยที่ไม่คิดจะหนีเอาตัวรอดแต่อย่างใดแต่สุดท้ายก็ถูกพันธนาการโดยเถาวัลย์อาคมที่อาจารย์เสือขว้างเข้าใส่รัดแน่นจนแทบหายใจไม่ออกแล้วก็เดินมากระหน่ำตีด้วยตะพดเข้าไปที่หัวแบบไม่ยั้งทำได้ก็เพียงแหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดเท่านั้นยิ่งร้องยิ่งดิ้นเถาวัลย์ก็ยิ่งรัดแน่นเข้าไปใหญ่ตะพดที่ฟาดลงมาไม่ต่างกับถูกทุบด้วยค้อนเหล็กเพราะว่ามันเป็นไม้ตะพดลงอาคม ถูกตีจนเลือดทะลักออกมาจากปากและจมูกจนเสียงของมันร้องลั่นออกมาเฮือกสุดท้ายถึงได้ทำเอาอาจารย์เสือต้องหยุดตีเพราะแกจำได้ว่าเสียงที่ร้องออกมานั่นมันเป็นเสียงของคนชัดๆแถมยังเป็นเสียงของลูกศิษย์ของแกเองอีกด้วยเพราะเคยใช้ไม้ตะพดตีตอนที่เขี่ยวเข็นให้ร่ำเรียนวิชาอาคมเพียงครู่เดียวร่างของเสือสมิงก็กลับกลายร่างคืนมาเป็นทิดจอมจริงๆแต่ดูท่าทางทิดจอมคงจะกินเลือดเนื้อสดๆมาก่อนหน้านั้นถึงได้กลายมาเป็นเสือสมิงและฆ่าเหยื่อรายล่าสุดที่เห็นคงจะจำอาจารย์เสือซึ่งเป็นอาจารย์ของตนเองไม่ได้ด้วยวิชาอาคมที่แกได้ถ่ายทอดให้แม้ว่าจะเป็นวิชาเกี่ยวกับเรื่องเสือเสือแต่ก็ไม่ได้กลายเป็นเสือสมิงได้ง่ายๆนอกจากจะไปทำอะไรผิดเพี้ยนมาก่อนบวกกับอารมณ์ที่ควบคุมตัวเองไม่ได้อาจารย์เสือไม่ได้รู้สึกเสียใจอะไรเพราะถือว่ายังไงลูกศิษย์ก็มาถูกแกฆ่าตายด้วยมือของตัวแกเองไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครได้มากไปกว่านั้นเหยื่อที่ตายก็คงจะมีส่วนทำให้ทิดจอมกลายเป็นเสือสมิงไปด้วยเพราะว่าอาจารย์เสือรู้จักนิสัยของทิดจอมเป็นอย่างดีก่อนที่จะถ่ายทอดวิชาอาคมต่างๆให้แต่ก็ใช่ว่าจะสอนให้ทั้งหมดจนกำลาบลูกศิษย์ของตัวเองไม่ได้เมื่อมีปัญหาตามมา ถึงได้ฆ่าเสือสมิงทิดจอมได้ง่ายๆไม่ต้องเสียเรี่ยวแรงอะไรมากนักแต่เสียดายที่ทิดจอมต้องมาพบกับจุดจบแบบนั้นจากปืนสองกระบอกที่ตกหล่นอยู่ทั้งคู่ก็คงจะเป็นพรานที่เข้ามาล่าสัตว์ด้วยกันนี่คงจะเป็นอีกสาเหตุที่ทิดจอมต้องกลายเป็นเสือสมิงเพราะคงเผลอแอบไปกินเนื้อสัตว์สดๆเข้า ต่อมาอาจารย์เสือก็ไม่ได้ถ่ายทอดวิชาอาคมของแกให้กับใครอีกเลยนับตั้งแต่นั้นมาจนสาบสูญไปพร้อมๆกับตัวแกเองส่วนลูกศิษย์คนอื่นๆนั้นไม่มีใครรับรู้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ช่วงระหว่างเส้นทางหลักที่เป็นเส้นทางใช้สัญจรกันไปมาระหว่างหมู่บ้านหรือไร่นาในสมัยก่อนที่บ้านเกิดของข้าพเจ้าเมื่อราวๆสักห้าสิบปีที่แล้วจะมีเนินดอนอยู่เนินหนึ่งมีต้นโพใหญ่ขึ้นอยู่ที่ดอนนั่นด้วยพ่อเล่าให้ฟังว่าที่ดอนและต้นโพใหญ่นั่นจะมีการดักปล้นจี้กันอยู่เป็นประจำโจรในสมัยก่อนจะใช้มีดใช้ดาบในการปล้นจี้เป็นส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะใช้ปืนมากนักเพราะอาจจะกลัวเรื่องเสียงที่ดังจนมีชาวบ้านที่ได้ยินและรู้ว่ามีการปล้นจะยกโขยงตามไปจนทันเพราะสมัยก่อนมักจะชอบปล้นเอาแต่วัวควายระหว่างทางจะโยกย้ายต้อนเอาไปไหนมาไหนทีก็ทำได้เชื่องช้าและการปล้นจี้ทุกครั้งก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงฝ่ายเจ้าทุกข์เป็นต้องถูกฆ่าตายทุกครั้งไม่มีใครเหลือรอดไปบอกใครได้และจะเป็นการฆ่าโดยการฟันคอจนขาดทุกรายเพื่อไม่ให้เป็นการทรมานโดยการฟันทางด้านหลังเพื่อไม่ให้รู้ตัวหลายครั้งหลายหนและผ่านมาหลายปีเข้าชาวบ้านก็เรียกกันติดปากกับชื่อดอนนั้นว่าดอนคอขาดเพราะเหตุการณ์แบบนั้นมีเกิดขึ้นทุกปีแม้ชาวบ้านที่อยู่ในแถบนั้นจะระวังตัวกันเป็นอย่างดีในการต่อๆมาแต่ก็ยังมีผู้คนจากต่างถิ่นที่ใช้เป็นเส้นทางสัญจรไปมาประจำเพราะแม้ว่าจะเป็นแค่ทางเกวียนแต่มันเป็นเส้นทางหลักที่ต้องใช้สัญจรกันไปมามากมายหลายหมู่บ้านที่อยู่ในป่าดงนั่นก็เลยเหมาะที่โจรพวกนั้นจะมาดักปล้นอยู่ระหว่างทางเป็นอยู่แบบนั้นอยู่ตั้งแต่ข้าพเจ้ายังไม่เกิดจวบจนข้าพเจ้าอายุได้เก้าขวบสิบขวบพอจำความได้โดยที่ไม่เคยมีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเข้าไปถึงเพราะการเดินทางจากตัวเมืองยากลำบากและไกลจากตัวเมืองไปมากมันไม่ใช่ว่ามีเพียงแค่โจรกลุ่มเดียวแต่เหมือนว่าจะมีอีกมากมายหลายก๊กเพราะเห็นว่ามันเป็นที่เหมาะสำหรับการดักปล้นเอาวัวควายของชาวบ้านแม้บางช่วงที่ไม่มีโจรมาดักปล้นที่ดอนนั่นก็กลายเป็นดอนผีดุที่ใครผ่านไปผ่านมามักจะเจอผีคอขาดหลอกหลอนเอาเป็นประจำไม่เว้นแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าที่ก็ใช้เป็นเส้นทางสัญจรไปมาด้วยเช่นกัน ระหว่างหมู่บ้านยามมีงานบุญงานบวชงานวัดอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้ามืดหรือเพียงแค่บ่ายแก่ๆยังไม่ทันจะมืดค่ำเสียด้วยซ้ำทำให้หวาดผวากันไปทั่วไม่ว่าคนหรือว่าพระแม้แต่พวกโจรที่มาหลังๆก็มีที่เจอดีเข้าด้วยเช่นเดียวกัน จนสุดท้ายก็ไม่มีโจรก๊กไหนกล้าเข้าไปดักปล้นจี้ชาวบ้านในแถบนั้นอีกเลยเพราะว่าเวลาต่อๆมามันไม่ได้มีแค่ผีดุเท่านั้นแต่ดันมีเสือออกมาหากินอยู่แถวๆที่ดอนนั่นด้วยแม้ว่าช่วงที่เป็นเนินดอนและมีต้นโพใหญ่อยู่จะห่างจากผืนป่าใหญ่ออกไปถึง เจ็ดแปด กิโลเมตรแต่ก็ยังมีความรกครึ้มเป็นป่าพงป่าหญ้าแฝกที่ชาวบ้านมักจะเข้าไปเกี่ยวเอามาทำเป็นหลังคาบ้านกันอยู่เป็นประจำพอมีเสือออกมาหากินใกล้ๆก็เลยไม่มีใครกล้าเข้าไปอีก ที่เสือออกมาหากินอยู่แถบนั้นหลายคนก็ว่าที่ผ่านมามันมีคนถูกฆ่าตายอยู่บ่อยๆมันออกมาก็เพราะว่าเคยมาลากเอาเหยื่อที่ถูกฆ่าตายไปกินพอหาเหยื่อได้ง่ายๆมันก็เลยมาดักซุ่มรออยู่เป็นประจำ พอไม่มีเหยื่อถูกฆ่าทิ้งไว้ก็กลายเป็นว่ามันต้องฆ่าชาวบ้านที่ผ่านไปมาและฉีกเนื้อหนังกินอยู่แถวๆนั้นไม่ไปไหนทำให้นอกจากที่ดอนนั้นมีผีดุแล้วก็ยังมีเสือดักซุ่มรอฆ่าคนลากไปกินด้วย และมันยังเป็นเส้นทางที่จะต้องผ่านไปนาของปู่ทั้งลุงป้าอาก็ยังต้องผ่านไปมาในช่วงที่ทำนาอยู่และอีกหลายครอบครัวในหมู่บ้านเดียวกันยังต้องใช้สัญจรไปมาปู่กับย่าจะอยู่ประจำที่นาก็เพื่อเลี้ยงวัวควายจะมีลูกหลานผลัดเปลี่ยนกันไปช่วยดูแลบ้างแต่ต้องไปกันเป็นขโยงในช่วงที่โรงเรียนปิดหรือว่าเสาร์อาทิตย์ที่นาปู่มีปืนลูกซองยาวอยู่กระบอกหนึ่งแต่ไม่มีใครเก่งเรื่องการใช้ปืนแม้แต่ปู่ที่เป็นเจ้าของเองก็ตามจนลุงเขยมาจากอีกหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านที่อยู่ก่อนเข้ามาในป่าดงด้านนอกออกไปสักสามสิบกิโลเมตรมาช่วยทำนาเพราะที่หมู่บ้านของแกไม่มีฝนตกลงมา ที่นาของปู่มีฝนตกลงมาบ้างและที่ท้ายนาก็ยังมีคลองที่มีน้ำอยู่ตลอดทั้งปีปลูกผักเลี้ยงวัวควายได้ตลอดปี เรื่องผีดุและเรื่องเสือออกมาดักซุ่มฆ่าชาวบ้านและลากเอาเข้าไปกิน ลุงเขยก็ได้ยินมานานแต่ไม่ได้มีโอกาสเข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยเพราะว่าหมู่บ้านของแกอยู่กันคนละที่พอมีเวลามาเยี่ยมเยียนกันก็ไม่มีใครมัวไปคิดถึงเรื่องพวกนั้นมาอยู่ทีก็คืนสองคืนก็กลับแล้วแต่ลุงเขยแกชำนาญเรื่องปืนและยิงปืนแม่นเพราะว่ามักจะเข้าไปล่าสัตว์ในป่าแถบใกล้หมู่บ้านของแกอยู่เป็นประจำครั้งนี้ได้เข้าไปที่นาก็เลยถือโอกาสเอาปืนของปู่มาใช้เพราะไม่เคยได้ยิงมาสนานและอยากจะไปล่าเสือตัวนั้นด้วยเพราะได้ยินเรื่องมันมานานมากแล้วว่าแม้แต่โจรผู้ร้ายที่เคยแอบมาดักซุ่มปล้นชาวบ้านที่ดอนนั่นก็ยังถูกมันฆ่าตายจนไม่มีโจรที่ไหนกลับมาอีก บางรายถึงขนาดวิ่งหนีตายเข้าไปในหมู่บ้านชาวบ้านเห็นมีปืนก็เลยพากันกลัวไม่อยากจะยุ่งด้วยแต่ด้วยความที่โจรพวกนั้นก็กลัวตายเหมือนกันมันก็เลยไม่ได้ทำอะไรชาวบ้านเช่นกันพอแม้ว่าจะมีปืนแต่ก็รอดมาในหมู่บ้านเพียงคนเดียวที่เหลือก็กลายเป็นเหยื่อของเสือแล้วก็วิ่งหายไปคนละทิศละทาง ขืนทำอะไรมีหวังถูกชาวบ้านลุมประชาทัณฑ์ตายแน่ๆก็เลยขอเพียงแค่นั่งพักและเล่าให้ฟังถึงเรื่องว่ายิงเสือนั่นไม่เข้าแม้จะพากันยิงเข้าไปหลายนัดหลายกระบอกแต่ก็ยังถูกเสือพุ่งเข้ามาฆ่าตายจนได้ ลุงเขยเคยได้ยินเรื่องเสือสมิงมาเหมือนกันว่าที่มันเป็นเสือสมิงก็เพราะว่ามันกินคนเข้าไปหลายรายที่มันยิงไม่เข้าก็คงเพราะว่ามันได้กลายเป็นเสือสมิงไปแล้วนั่นเอง ยังไงก็อยากจะลองเข้าไปล่ามันดูสักครั้งไหนๆก็มีโอกาสได้มาอยู่ที่นาแล้วและแกไม่ต้องการให้ใครเป็นภาระด้วยเดี๋ยวจะพากันไปเป็นอันตรายซะเปล่าๆทุกคนต่างก็รู้ว่าลุงเขยเคยล่าสัตว์มานับครั้งไม่ถ้วนครอบครัวของแกก็เคยเป็นพรานมาตั้งแต่สมัยปู่สมัยพ่อแม้ว่าแกจะไม่ได้ยึดเป็นอาชีพแต่ก็เรียนรู้และล่าสัตว์มาไม่น้อยเรื่องวิชาอาคมก็ยังมีอยู่เหมือนเหมือนพรานทั่วๆไปในสมัยก่อนและรู้ว่าจะต้องจัดการยังไงกับเสือสมิงไม่ว่ามันจะเป็นเสือสมิงอย่างที่คิดหรือไม่ก็ตามลุงเขยใช้เวลาหลังข้าวเย็นทำพิธีของแกเงียบๆที่ใต้ต้นมะขามหลังห่างนาแกเอาเครื่องรางของขลังและกระสุนปืนใส่ในพานพร้อมกับดอกไม้ธูปเทียนเหมือนที่เคยเห็นพระทำพิธีกันในวัดปลุกเสกของอยู่ในพานจนเกือบครึ่งชั่วโมงก็คว้าเครื่องรางของขลังกระสุนที่ทำการปลุกเสกเรียบร้อยแล้วพร้อมกับปืนเดินออกไปที่ปากทางเข้านาประมาณเกือบสองกิโลเมตรเวลานั้นก็ใกล้จะค่ำอยู่ล้อมล่อแล้วคงไม่มีใครที่ไหนออกไปเดินเพ่นพ่านบริเวณนั้นแน่แม้ว่าบางคนจะไม่กลัวผีแต่เรื่องเสือนั่นก็ไม่อยากจะเสี่ยงด้วยพอลุงเขยเดินลับตาไปก็ดันมีเสียงหมาพากันเห่าหอนขึ้นพวกหลานๆหลายคนอย่างข้าพเจ้าก็พากันหนีเข้านอนทันทีแม้เพิ่งจะโพล้เพล้เท่านั้นด้วยความกลัวพวกผู้ใหญ่ก็นั่งสูบยาฉุนพูดคุยกันไปเรื่อยไม่รู้ว่าเข้านอนกันตอนไหนเพราะว่าพวกเด็กๆพากันหลับไปก่อนแล้วมาสะดุ้งตื่นเอาก็เกือบจะสามทุ่มเพราะมีเสียงปืนดังเข้ามาอีกครู่เดียวก็ดังตามมาอีกนัดแล้วก็เงียบไปในที่สุด พากันลุกเข้ามานั่งพูดคุยกันอยู่ที่กองไฟหน้ากระท่อมมองออกไปที่ทางเข้านา รอลุงเขยกลับเข้ามาและต่างก็มั่นใจว่าลุงเขยคงจะไม่เป็นอะไรแน่แต่จะฆ่าเสือนั่นได้หรือไม่ก็อีกเรื่อง ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงลุงเขยก็เดินกลับมาทุกคนรอฟังว่าจะเป็นยังไงบ้างมาถึงก็เหมือนว่าจะไม่ต้องบอกว่าทุกคนกำลังรอฟังอยู่ไม่เว้นแม้แต่ปู่กับย่าแกเอาหางเสือมาวางให้ดูบอกว่าจะเอาไปทำเป็นเครื่องรางของขลังและกรีดเอาหน้าผากของมันมาให้ปู่เก็บไว้ด้วยแต่ดูเหมือนว่าทุกคนสนใจอยากจะฟังว่าแกฆ่าเสือนั่นได้ยังไงและมันเป็นเสือสมิงจริงหรือไม่และเสือสมิงนั่นเป็นยังไงมีแต่เสียงลูกๆหลานๆถามกันวุ่นวายไปหมดเพราะว่าอยากจะรู้แกก็บอกว่าพอเดินไปถึงที่ดอนนั่นก็เดินล่อให้มันออกมาอยู่ทั่วก็ไม่เห็นวี่แววอะไรจนช่วงเกือบจะสามทุ่มไม่เห็นเสือออกมาแต่กลับเห็นผีที่เดินเพ่นพ่านออกมาหลอกหลอนอยู่เรื่อยๆแต่มันไม่ยอมเข้ามาใกล้เพราะว่าแกมีเครื่องรางของขลังอยู่ผีที่เห็นพวกนั้นล้วนแต่เป็นผีคอขาดแทบทั้งสิ้นที่น่าจะยังไม่ได้ไปผุดไปเกิดแต่แกก็ไม่ได้ทำอะไรผีพวกนั้น เพียงครู่เดียวก็เห็นว่ามีร่างของคนเดินล่องมาตามทางเกวียน มองไกลๆเหมือนว่าจะเป็นคนที่ตัวสูงใหญ่ผิดจากคนทั่วๆไป มันไม่ใช่ผีหัวขาดเพราะว่าหัวมันยังอยู่ที่บาก็มีเสียงปู่บอกว่ามันเป็นหัวหน้าโจรที่ถูกเสือฆ่าตายไปเมื่อปีก่อนนี่เองตอนนั้นลุงเขยยังไม่รู้ว่ามันเป็นผีหรือคนเพราะว่าตัวมันสูงใหญ่หัวมันไม่ได้ขาดไปด้วยพอมันเดินเข้ามาใกล้มันก็ยกดาบขึ้นแล้วก็วิ่งเข้าหาหมายจะใช้ดาบนั่นฟันลุงเขยแต่ก็ถูกลุงเขยยิงสวนเข้าไปด้วยกระสุนที่ลงอาคมเอาไว้จนหงายหลังพึงเหมือนจะถูกยิงเข้าที่กลางยอดอกแต่มันไม่ตายแต่ก็ทำให้มันตกใจจนมันหันหัวรีบจะกระโจนหนีเพราะคงจะไม่เคยถูกยิงจนบาดเจ็บมาก่อนแต่ร่างที่กระโจนหนีออกไปนั่นมันเป็นเสือหรือก็เป็นเสือสมิงนั่นเองเป็นอย่างที่คิดเอาไว้จึงได้วิ่งไล่ตามไปใส่กระสุนไปด้วยแล้วสุดท้ายด้วยพิษของกระสุนอาคมมันก็ล้มหน้าทิ่มลงไปนอนดิ้นพล่านอยู่กับพื้นซะก่อนทำท่าทางกระเสือกกระสนจะหนีไปต่อแต่ก็ไปไม่ได้ลุงเขยตามไปทันก็เดินไปยิงเข้าที่หัวแบบไม่ต้องคิดอะไรมากพอสิ้นเสียงปืนระเบิดมันก็ขาดใจตายทันทีก่อนที่จะกรีดเอาหน้าผากของมันที่เป็นรูกระสุนออกมาให้ปู่และตัดเอาหางของมันกลับมาด้วยที่วางอยู่นั่นลุงเช้าพวกลุงลุงอาอาก็พากันรีบไปดูก่อนที่จะมีชาวบ้านคนอื่นๆไปพบเข้าซะก่อนและได้ช่วยกันถลกเอาหนังเสือสมิงนั่นกลับมาด้วยลุงเขยจึงได้ช่วยทำพิธีสะกดวิญญาณเสือสมิงให้ก่อนที่จะเอาไปใช้ทำอะไรอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางหรือตะกรุดมันจะได้ไม่เกิดอาถรรพ์อะไรตามมาแต่พอได้ยินคำว่าอาถรรพ์สุดท้ายก็เลยต้องเอาไปให้หลวงพ่อที่นับถือเก็บไว้แทนและได้ตะกรุดกลับมาคนละดอกจนครบทั้งลูกหลานที่เหลือก็ให้หลวงพ่อท่านทำเป็นเครื่องรางของขลังปล่อยให้เช่าบูชานำเงินไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดทั้งหมดแม้ว่าเรื่องเสือหรือว่าเสือสมิงจะไม่มีใครได้เห็นหรือได้ยินอีกแต่ก็ยังมีเรื่องผีหัวขาดที่ยังโดนหลอกหลอนกันเรื่อยมาอีกหลายปีและเริ่มเงียบหายไปตามกาลเวลาดอนหัวขาดเวลาต่อมาก็ถูกรถไถดันจนลาบกลายเป็นไร่อ้อยในปัจจุบันเหลือให้เห็นเพียงแค่ศาลเพียงตาตรงโคนต้นโพที่ยืนต้นตายเหลือแต่ตอผุๆมาจนทุกวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป